สวัสดีอีกรอบนะครับ กับพีดีโจโครงการเดิมครับ Eco Resort โครงการสุดหรูบางเสร่ นี่ครับโอ้โหโต๊ะอาหารน่าทานใช่ไหมครับ กับโคมโอ้โหดวงกลมๆสวยๆนะฮะ ไฟสวยมากครับเราไปดูองค์ประกอบนะฮะ อันนี้เป็นห้อง two bed นะฮะพื้นที่ 57 ตารางเมตร นะครับอันนี้ที่นั่งครอบครัวอยู่กันได้สบายๆนะฮะจะอยู่กันพ่อแม่ลูกนะครับ นั่งทำการบ้านนั่งคุยงานกันนะครับ มีปัญหาอะไรก็มาแชร์กันให้กำลังใจกันนะครับอันนี้ทีวี ถ้าเช่าห้องนี้ได้ห้องตัวอย่างนี้แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ห้อง two bed นะครับเมื่อกี้ one bed ให้ทอง 2 บาทนะครับ อันนี้เอาไปเลย 4 บาทครึ่งนะครับเป็นไงไหมครับ โอ้โห ทองตอนนี้เกือบจะ50,000แล้วนะฮะไปดูห้องนอน เนี่ยองค์ประกอบดีมากนะครับ นี่ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in โอ้โห เปิด สวย นะฮะ แล้วก็ห้องน้ำที่นี่เป็นอ่างกุชชี่ทั้งหมดครับ อันนี้ นะครับ เป็นวิว ระเบียงจะมาดูห้องน้ำกันนะครับ เนี่ยครับอ่างอย่างดี แล้วก็กุชชี่ อันนี้เป็น2ห้องนอนและ2ห้องน้ำนะครับ เป็นไงบ้างนะครับท่าน เริ่มสนใจแล้วใช่ไหมครับ รีบเข้ามา book เข้ามาจองเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาเป็น presale อยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครซื้อ ปกติอ่ะ ถ้าคนไทยวางมัดจำแค่ 20% เราก็ให้ทองแล้วนะครับ แต่ถ้าใครวาง 100% นะครับ โครงการมีผลตอบแทนให้อีกนะฮะปีละ 5% เป็นไงครับ มากกว่าการฝากแบงค์นะครับอย่าลืมนะครับ สนใจโทรมาได้ที่ 0894020714 0894020714 ขอบคุณครับ